ออฟไลน์ความฝันออนไลน์ความช้ำฝืนทนทำใจ กดไล่น้องกับแฟนใหม่จนน้ำตาไหลเปื้อนเมาตรมตรอม สู่เขาบ่ได้ ขอเอ่ยคำว่ายินยอม คนรักที่เคยถนอมจำจะยอมให้น้องไปดี ซาบซึ้งทุกไหล กำลังใจจากเพื่อนกดมา เป็นเหมือนผ้าคอยซับน้ำตาปลอบใจคนแพ้ คนนี้ ขอรับความเจ็บ เก็บเอาไว้ทุกวินาทีหัวใจเศร้าๆเงาเงาดวงนี้แชร์ให้คนดีที่ลืมสัญญา
ครับ
อืม ไปแล้ว หาคนอยู่ แรงหมดแล้วมั้ง
สดๆมันก็หวานดีเนาะ มันมีเหลือจูได้ป่ะ
ใบไม้ไม่ใช่
เดี๋ยวอาทิตย์นี้มวยสองคนศาสนาเบิด เอาเรื่อง ชาบู สองคน
คนกินหัวละบ้านก็กิน
กรุงเทพหัวละ200 กว่าบาท บ้านเรา300 กว่า
เจ้าจะพาแม่ไปกินพ่อไปน้ำเลย
อืม
บ่หลุดบ่พาผู้เฒ่าไปกินคนก็สิกินนิดหน่อยนึงเด้อ
ตามสภาพเราแล้วเราก็กิน